กิจกรรม I Love มิสเตอร์ ดี ไอ วาย Brand แจก iPhone สิบสาม แต่เล่นยังไง เงื่อนไขเป็นแบบไหน แล้วต้องขายกับสินค้าอะไร มาดูพร้อมกันในคลิปนี้เลย ดูง่ายๆ แค่มีคำว่า ดี ไอ วาย อยู่ที่บรรจุภัณฑ์แบบนี้ ดีกันด้วย นี่ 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 หรือจะเป็นแบบนี้ก็ใช่ เมื่อเลือกสินค้าที่เป็น มิสเตอร์ ดี ไอ วาย Brand แบบนี้ได้แล้วนะคะ ก็ไปถ่ายรูปกันเลย อย่าลืมคิดท่าให้ create ที่สุด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนเนี่ย โลโก้ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย แบบนี้ต้องเห็นในกล้องชัดนะคะ เป็นท่าแบบไหนเนี่ย ไปดูกันเลย
ลงโพสต์ในโซเชียลมีเดียของคุณ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram เขียนแคปชั่น แล้วอย่าลืมแท็กมาที่ Facebook Fanpage MRDIY และใส่ Hashtag iLoveMRDIYBrand และ Hashtag มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จากนั้นก็กดลงโพสต์เป็นสาธารณะเลย เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย จากนั้นไปที่โพสต์บนสุดที่ปักหมุดไว้ และกดไปที่ลิงก์กิจกรรมที่อยู่ในแคปชั่นได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ลงทะเบียนแล้ว ให้กดปุ่มเข้าร่วมกิจกรรมตอนนี้ จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน และอย่าลืมคัดลอกลิงก์โพสต์ของคุณมาใส่ โดยการกลับไปที่โพสต์ของคุณ กดแชร์ กดเลือกตัวเลือกเพิ่มเติม และกดคัดลอกลิงก์ เมื่อคัดลอกแล้วก็นำลิงก์โพสต์ของคุณมากดวางได้เลย ต่อไปจะเป็นการอัปโหลดรูปภาพของคุณ โดยกด Select File และเลือกรูปภาพกิจกรรมของคุณได้เลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ก็กดยอมรับเงื่อนไขทั้งหมด อย่าลืมเข้าไปอ่านเงื่อนไขก่อน เมื่ออ่านครบแล้ว ก็กดส่งข้อมูลได้เลยค่ะ
เพียงทำตามขั้นตอนเหล่านี้ เลือก แชะ โพสต์ แล้วก็ลงทะเบียน ก็ลุ้นรับของรางวัลจากกิจกรรม I Love มิสเตอร์ ดี ไอ วาย Brand ไปได้เลยค่ะ ของรางวัลก็มีเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรของขวัญ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย มูลค่า สามพัน บาทจำนวน สามสิบ รางวัล ไดร์เป่าผมของ Dyson จำนวน สอง เครื่อง และรางวัลใหญ่ของกิจกรรมนี้ iPhone สิบสาม Pro จำนวน สาม เครื่องนะคะ รับกันไปเลยค่ะ
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย.